ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยังกดก่อน <laughs> สิเฮ็ดยำค่ะ
กด
ยำอันเล็บมือนาง
เอาเพชร เอาเพชรด้วยค่ะ
เอาเผ็ดอย่าเอาพริกมาโหลดเอาพริกเทียมออกมาโหลดมาตำ บ่ทันได้ตำ
วุ้นเส้นเล็บมือนาง
เออ อืม เฮ็ดชิ้นใหญ่ๆโหลด
แต่ระวังที่
เต็ม
แต่ว่าเป็นบ่ใส่หอม
ใส่แต่หมูยอจ้ะ ใส่แต่หมูยอบ่ใส่หอมใส่แต่ใบขึ้นช่ายมันบ่กินหอมหัวหอมหัวเหิมก็บ่ได้ซอยใส่ดอกค่ะน้องไว้หั่นหมูยอเลย
จ้ะ
อืม
ปาดหมูยอ
นี่แม่จะนี่ไปด้วย
ชิ้นบักใหญ่
หมูยอตลาดบ้านเฮานี่ล่ะ
แม่น
สั่งเพิ่นเอามาให้
บ่ต้องเอาหลายเฮ็ดหลายบ่
เอาใส่โลดก็ใส่โลดมันเห็นเฮ็ดหลายเติบพู้นล่ะ
เฮ็ด เติบเดะนี่ หลายเติบเดะนี่ก้อนบักใหญ่พู้น
หมูยอหมูยอใส่แต่อันนี้ล่ะจ้ะ
เพราะว่าน้องบ่กินหอม
อันนี้เอาน้องออยไปเอาพริกมาให้แม่ก็ลูกบัดนี้เผ็ดจังแม่ตัวนี้ก็บ่เผ็ดปานใดดอก เออเอาไปไว้เลย <laughs> มาดูว่ากว้างกันจ้ะ
ครัวอ่อนอัว
อุ่นเอือคั่วอยากเอง ของแม่ไปนี่จะเข้ากัน
ไปธุระมาค่ะก็เลยแต่งตัว เสื้อแบบว่าเสื้อเชิ้ต น้ำบักนาว
เสียแต่บ่ได้ใส่หอมหลายหวาน้องออย
น้องก็กินหอม
ไม่สดแล้วก็ต้องได้ซิม มักว่ามักแล้วก็ซิมไปก่อนแล้วก็กินเด้อยำเราก็มักอยู่เด้อ
แม่เสิร์ชแล้ว แม่เสิร์ชแล้วมักกินมักซิม
ยำเรามักอยู่
แม่น
นั่นก็แม่
จ้ะของเราเดี๋ยวแบ่งให้บ่เผ็ด
แล้วแบ่งพริกออก
ต้องมาขอเผ็ดเผ็ด ลวกเสร็จแล้ว
ลวกน้ำกันเบิดสุอย่าง เคี่ยวน้ำตาลจักหน่อยละลายน้ำตาลจักหน่อย ลวกน้ำกันเบิดสุอย่างหมูยอกับตีนไก่ลวกใส่กันเลยค่ะเล็บมือนางนี่ ลวกบัดนี้สิใส่น้ำใส่น้ำตาลใส่น้ำเชื่อม
หิว
อันนี้เป็นน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมน้ำตาล นี่ อันนี้น้ำบักนาว เอาน้องอ้อยปาดนี่ใส่บีบใส่น้ำปาดบักหอมน้ำ
บักนาวจากสวนหลังบ้านค่ะ
ใส่รสดีน้ำค่ะ ใส่ลงไปเลยแนวใดสิแซ่บ
น้องไอบีบใส่เลยได้บ่บีบใส่นี่
ได้บีบลงไปเลยบีบลงไปเลย ใส่น้ำปลา
ต้องให้แม่โซนก่อนบ่ค่อยเผ็ดค่ะ
ใส่ผักลงไปเฮ็ดตามใจอยากจะของจ้ะ <laughs> เฮ็ดตามกันเยอะเด้อค่ะเด้อพี่น้องคุณ
อันนี้ยังบ่เผ็ดค่ะเดี๋ยวเอาไปแม่โซนก่อนค่ะ ไหนล่ะชิม
จานมาใส่ให้แม่โซนเหมือนเดี๋ยวสิได้เอาพริกใส่ นี่สิใส่พริกของเขาเด้
แยกไปให้ ยายค่ะแบบบ่เผ็ด
นี่ของแม่โซนบ่เผ็ด
อีหลาเผ็ดจ้ะ
เอาไว้กินได้เนาะ
ต้นกินน้ำต้น โอ้ยอ้วนมากเลย
โอ้ยเผ็ดจนคุณละเนี่ย
โอเค
พูดอะ มาจะไปกินนำกันบาดนี่ โอ้ย
เอ้ย ล้นจาน
ล้นปะ
ล้นอ่ะ
โอเคเอาไป
ลงมาเลย
เอาไปกินเลยบาดนี่ไป ไป
ยำวุ้นเส้นเล็บมือนางหมูยอค่ะ
ไปกินนำกันค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ไปกินนำกันค่ะ
โอ้ เหี่ย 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 แม่
ถือดีๆ ตรงๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ไปกินนำกันค่ะ